สวัสดีค่ะ ชื่อกันนะคะอาอยู่ ดันดีค่ะ สกอตแลนด์ รู้จักครูเจนผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ก็ตอนนั้นก็หา ครูเรียนอยู่ก็เลยเลือกครูเจน เลือกไม่ผิดจริงๆค่ะ ก่อนมาสอบนะคะ ก่อนมาเรียนกับครูเจนคืออังกฤษเป็นศูนย์เลยค่ะ ความรู้เป็นศูนย์ ก็เลยพอเรียนครูเจน ครูเจนมีเทคนิคดีๆค่ะ ดีมากๆ แล้วก็ ให้ความคิดเราก่อนค่ะ ให้แบบปรับทัศนคติเราก่อนก่อนเรียนนะคะ ว่าคิดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำตามครูทุกอย่าง ถ้าเกิดทำตามครูทุกอย่างที่ครูบอกทั้งเทคนิคการเรียนแล้วก็ ทัศนคตินะคะ รับรองผ่านแน่นอนค่ะ ข้อสอบคือออกตามที่ครูบอกเลยเป๊ะๆเลยค่ะ คือแบบ ใช้หูฟังนะคะ ยังไม่ทันคำถามยังไม่ทันจบเลยค่ะ เรารู้คำตอบแล้วเราก็กดคลิกคลิกคลิกเลยค่ะ ขอให้อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนค่ะ รับรองคุณไม่ได้คุณไม่รู้จักอังกฤษ คุณอ่านอังกฤษไม่ออก เขียนไม่ได้ รับรองคุณผ่านค่ะ ผ่านแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ